สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ครูชื่อนางสาววชิราภรณ์ วงศ์วิสิตชัย ชื่อเล่นครูพึ่งนะคะ ประจำชั้นอยู่อนุบาลหนึ่งทับสองนั่นเอง ถ้าเด็กๆเจอครูพึ่งนะคะ ทักทายกันได้นะลูก เรามาเจอกัน เราก็มาเรียนวิชาอะไรกันคะเด็กๆ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เราจะมาทบทวนตัวเลขไทยต่างๆกันก่อนนะคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบนั่นเอง เด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย เลขห้าไทย เลขหกไทย เลขเจ็ดไทย เลขแปดไทย เลขเก้าไทย ตัวสุดท้ายค่ะ เลขสิบไทยนั่นเองค่ะ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ ทั้งหมดตรงนี้นะลูกนะ เป็นตัวเลขไทยนะคะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้กันนะคะ หน่วยหนูน้อยคนเก่งนั่นเอง เรื่องหนูทำได้นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ ก็คือการแปรงฟันนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถทำกันเองได้ใช่ไหมลูก การแปรงฟันไม่ยากเลยใช่ไหมลูก การแปรงฟันเด็กๆแปรงฟันวันละกี่ครั้งคะ สองครั้งใช่ไหมลูก ก็คือตื่นนอนกับก่อนนอนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆมาโรงเรียน จะได้แปรงตอนกลางวันด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มเป็นสามครั้งนั่นเองค่ะ เด็กๆส่วนใหญ่จะแปรงฟันเองได้แล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ ก็คือการอาบน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆอาบน้ำวันละกี่ครั้งคะ บอกครูพึ่งสิลูก วันละสองครั้งนั่นเองค่ะ ก็คือตอนเช้าที่เราตื่นนอนแล้วใช่ไหมคะ กับตอนไหนคะเด็กๆ ตอนเย็นใช่ไหมลูก ตอนที่เรา ก่อนจะนอนใช่ไหมคะ อ่า การอาบน้ำนะคะ เด็กๆสามารถทำเองได้ใช่ไหมลูก อ่า เวลาอาบน้ำอย่าลืมถูสบู่นะคะ แล้วก็ล้างสบู่ออกให้หมดนะคะเด็กๆ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้ก็คือการแต่งตัวนั่นเองค่ะ ไหนใครแต่งตัวเองคะลูก บอกครูผึ้งหน่อยค่ะ เก่งจังเลยลูก การแต่งตัวนะคะ เด็กๆค่อยๆฝึกนะคะลูก เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็ จะแต่งตัวได้ง่ายขึ้นนะลูกนะ ก็จะเก่งขึ้นนะคะ ตอนแรกอาจจะ ติดขัดนิดนึง เราก็ให้ผู้ปกครองช่วยเหลือเราก่อนได้นะคะหลังจากนั้นเราค่อยๆฝึกนะลูกนะ การแต่งตัวไม่ยากนะคะ สวมเสื้อ สวมกางเกง สวมกระโปรงนะคะลูก ง่ายๆนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ ก็คือการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ไหนใครรับประทานอาหารเองได้แล้วคะลูก ยกมือขึ้นสิคะ โดยที่ไม่ต้องให้ผู้ปกครองป้อนแล้วใช่ไหมลูก เก่งมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆสามารถทำกันได้นะคะลูก ไม่ยากนะคะ เริ่มตั้งแต่ การแปรงฟัน การอาบน้ำ การแต่งตัว รวมถึงการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก เด็กๆสามารถปฏิบัติกันเองได้ใช่ไหมคะ ในกิจวัตรประจำวันของเรานั่นเอง ถ้าเด็กๆสามารถปฏิบัติได้นะคะ แสดงว่าเด็กๆโตขึ้นแล้วนะคะ เก่งขึ้นแล้วด้วยค่ะ ยังไงครูผึ้งฝากไว้ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดวันนี้กันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มตัวเด็กนะคะ แล้วเปิดไปหน้า ยี่สิบห้า มีสองกับห้านะคะ เกี่ยวกับหนูทำได้นั่นเองค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าระบายสีภาพที่เด็กสามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ ตรงนี้มีทั้งหมดสี่ภาพนะคะ มีภาพอะไรกันบ้างเอ่ย ภาพแรกเลยค่ะลูก อาบน้ำใช่ไหมคะ ภาพต่อไปค่ะ แปรงฟันนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะ แต่งตัวนะคะ ภาพสุดท้ายค่ะ รับประทานอาหารนะคะ ทั้งหมดนี้เด็กๆคิดว่าสามารถทำได้ด้วยตนเองไหมคะ ครูผึ้งเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองทุกข้อนะคะ ในหน้านี้ทั้งสี่ภาพเลย เพราะฉะนั้นให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเรายังมี แบบฝึกหัดอีกหนึ่งเล่มนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มสองนะคะลูก แล้วเปิดไปหน้า สิบเก้า นะคะ สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้านั่นเองค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าเขียนตัวเลขตามรอยประนะคะ ตรงนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ใครรู้จักบ้างเอ่ย มีประโยชน์นะคะลูก ควรรับประทานนะคะ แครอทนั่นเองค่ะ มีแครอททั้งหมดกี่หัวคะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม เรามีแครอททั้งหมด สาม อุ้ย เท่าไหร่คะ สามแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อ่า สามแบบนี้นะคะลูก เรามีแครอททั้งหมด สามหัวนะคะ อ่า เราก็แทนค่าด้วยเลขสามนะคะ แต่เป็นเลขสามไทยหรือว่าเลขสามอาราบิกคะเด็กๆ ลองสังเกตดูสิคะ เลขสามไทยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆต้องทำก็คือ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขตามรอยประนะคะ เลขสามไทยนะคะ มีทั้งหมดสองบรรทัดนะคะ เขียนให้สวยงามเลยนะลูกนะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ รวมถึงการระบายสีภาพแครอททั้งหมดสามหัวด้วยนะคะ ยังไงครูผึ้งฝากแบบฝึกหัดกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูผึ้งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ